สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มาเล่าเรื่องอสม.ให้ฟังครับ จากการเปิดเผยของ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ เปิดเผยถึง สวัสดิการต่างๆของอสม.ครับปรากฏว่าช่วงนี้สวัสดิการต่างๆดีขึ้นมาก เช่น ถ้าตัวอสม.เองป่วย ก็ เข้า นอนโรงพยาบาลห้องพิเศษก็ฟรีค่ายาค่าอาหารฟรี นะครับค่ารักษาฟรี ซึ่งต่างจากเมื่อก่อนมากเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าอสม.ป่วย ก็ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ใช้บัตรทองสิทธิ์อสม.แต่ว่ามีบางอย่างที่จะต้องจ่ายเพิ่มนะครับแต่ทุกวันนี้ ฟรีห้องพิเศษก็ฟรี ในกรณีญาติก็ ญาติครอบครัวอสม.ก็ลด 50% ห้องพิเศษนะครับ ทีนี้หากกรณีอสม.เสียชีวิตนะครับก็ มีฌาปนกิจทุกวันนี้หากอสม.เสียชีวิตอสม.ที่สมัครเป็น สมาชิกแล้วณปัจจุบันนี่ หากเสียชีวิตจะได้ถึง 385,000 บาททายาทได้นะครับและอีกเดือนข้างหน้า2เดือนข้างหน้านี่ก็เกิน 400,000 แน่นอนเพราะว่าสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ก็เป็นเรื่องของ สวัสดิการอสม.ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการ สาธารณสุขท่านได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว นายสาธิตปิตุเตชะนะครับ นอกจากนั้นยังพูดถึงเรื่อง ค่าตอบแทนโควิด -19 นะครับกระทรวงสาธารณสุขยังจะขอให้อีกอยู่นะครับตอนนี้ค่าตอบแทนโควิด -19 เนี่ยได้มาแล้ว10 เดือน เพราะและก็จ่ายใน10 เดือนที่ได้มาแล้วที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติมาแล้ว10 เดือนนี่จ่ายไปแล้ว8 เดือนก็คือจ่ายเมื่อกันยา7 เดือนรวด แล้วก็มาจ่ายตอน18 พฤศจิกาอีก1 เดือนของเดือนตุลา จะจ่ายอีก18 ธันวา ของเดือนพฤศจิกาจะจ่ายอีก18 มกราของเดือนธันวา ก็จะจ่ายครบ10 เดือนแต่ทีนี้กระทรวงสาธารณสุขยังจะขอให้อีก9 เดือนที่เหลือของปีงบประมาณ64ก็คือ จะขอให้ ตั้งแต่มกรา64ถึงกันยายน64เดือนละ500รวมเป็น9 เดือน ส่วนจะขอได้หรือไม่ยังไงก็ต้องรอฟังข่าวกันต่อไปตัวนี้ ในขณะที่ค่าป่วยการ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความตั้งใจมากที่จะเสนอรัฐบาลให้เพิ่มค่าป่วยการ จากเดือนละ 1,000 เป็น 1,500 ตลอดไปเลยคือเป็น 1,500 อย่างถาวร ไม่ได้มาขอทีละ500ต่อเดือนเหมือนโควิด -19 นะขอเพิ่มเป็น 1,500 ไปเลยอย่างถาวรไปเลยนี่ ผลักดันและก็ขอและมีความตั้งใจมาก ก็ ตอนนี้ก็ต้องรอดูใจรัฐบาลว่ารัฐบาลจะ จะว่ายังไงจะให้ตอนไหน นะครับ จะเป็นไปได้มากไหมขึ้นอยู่กับรัฐบาลคณะรัฐมนตรีทั้งคณะนะครับ จะได้พิจารณา ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอเขามีการเสนออยู่นะครับว่าเพิ่มให้เป็น 1,500 นะครับ ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าหากเพิ่มให้เป็น 1,500 เนี่ยก็จะเป็นขวัญกำลังใจกับอสม.เป็นอย่างดีมากอสม.จะไม่ได้กังวล กับค่าใช้จ่ายเพราะช่วงนี้อสม.มีค่าใช้จ่าย หักจากค่าบริการเฉลี่ย เดือนละ200ค่าฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับประมาณเป็นค่าเฉลี่ยประมาณเดือนละ200ถ้าหากว่าได้เพิ่มค่าบริการเป็น 1,500 ก็จะ คลายความกังวลเกี่ยวกับการหัก ฌาปนกิจนะครับ ก็ขอให้กระทรวงสาธารณสุข ได้เร่งรีบแล้วก็เสนอรัฐบาล แล้วก็พยายาม เสนอรัฐบาลอยู่บ่อยๆเพื่ออสม.เราจะได้เป็น 1,500 นะครับอสม.ก็รอฟังข่าวดีต่อไป นะครับ กระทรวงสาธารณสุขเขาทำให้อยู่นะครับเพิ่มเป็น 1,500 นี่ มีการผลักดันอยู่ตลอดนะครับก็รอแต่ว่ารัฐบาลจะให้ตอนไหนครับ สวัสดีครับ